สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาบันทึกวิดีโอหน้าจอของ Redmi กันนะครับ Redmi หรือว่า Xiaomi ก็ได้นะครับ วิธีการเดียวกันเพราะว่าเขาเป็นเครือกันนะครับ ช่วงแรกนะครับ ผมจะทำวิธีการอัดนะฮะช่วงหลังเราเข้าไปดูการตั้งค่ากันนะครับ การบันทึกหน้าจอหรือการอัดหน้าจอวิดีโอนะครับ ง่ายๆนะครับ เราสไลด์จากบนลงมาล่างเลยนะฮะเห็นไหมครับ ก็จะมีเครื่องหมายอยู่นะครับ เรากดไปเลยนะครับ ตอนนี้เรายังไม่อัดนะครับ อันนี้ก็คือที่บันทึกนะฮะอันนี้คือที่ตั้งค่านะครับ ต่อไปนะครับ เราจะอัดเราก็กดตรงนี้เลยนะฮะ ตอนนี้เขากำลังอัดอยู่นะครับ หลังจากนั้นนะครับ สมมุติว่าเราเปลี่ยนไปหน้าอื่นเขาก็จะเปลี่ยนตามให้นะครับและของ Xiaomi Redmi นะฮะเรายังสามารถที่จะใช้กล้อง ได้ด้วยนะครับ สมมุติว่านี้นะครับ ผมเปิดกล้องนะครับ นี่ครับ ผมถ่ายแก้วน้ำชานะฮะเขาก็จะติดแก้วน้ำชาด้วย ไม่ว่าจะกล้องหน้าหรือกล้องหลัง เราก็สามารถที่จะเปิดขณะที่อัดได้นะครับ ตอนนี้นะครับเขาดำเนินการอัดอยู่นะฮะสมมุติว่าเราต้องการให้หยุดที่จะอัดหน้าจอนะ เราแตะไปนะครับ แล้วปุ่มก็จะชัดขึ้นนะฮะ นี่นะครับ แล้วเราก็ปิดนะ แตะไปหนึ่งครั้งเห็นไหมครับ ถ้าเป็นปุ่มแดงๆใหญ่ๆนี้นะครับ แสดงว่าเขาหยุดแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับเขาก็จะมาบันทึกที่แอปรูปภาพนะครับ หรือเราสามารถที่จะดูตรงนี้ก็ได้นะ เราเข้าไปที่แอปรูปภาพ หรือเรากดตรงนี้ก็ได้นะครับ นี่นะครับที่เราบันทึกตะกี้นะ อันนี้คือผมอัดก่อนหน้านี้นะครับ แต่ตะกี้นะฮะภาพที่เราอัดเรากดเข้าไปเลยนะครับ เราเปิดดูนะครับ และตอนนี้ก็คือเราอัดขณะที่เราเปิดกล้องนะครับ ก็สามารถทำได้นะ อันนี้ก็คือเสร็จสิ้นการอัดหน้าจอแล้วนะครับ ทีนี้เราไปตั้งค่ากันนะฮะ เราเข้าไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าเราไม่เห็นไอคอนการอัดวิดีโอนะเขาอาจจะซ่อนอยู่ตรงนี้นะครับ เราเข้าไปที่แก้ไขนะฮะเขาอาจจะอยู่ตรงนี้นะครับ ปุ่มเขียวๆพร้อมบวกนะ ถ้าเราจะบวกอันไหนเราก็กดไปนะครับ ปุ่มแดงๆนะครับ ก็คือมีอยู่แล้วนะครับ เช่น สมมุติว่าผมจะเพิ่มอันนี้เข้าไปนะ เราก็บวกนะ เห็นไหมครับเขาก็จะไปอยู่ตรงนี้ แต่อันนี้เขาอยู่อยู่แล้วนะฮะ ถ้าใครไม่เจอนะ ก็มาหาตรงนี้ได้นะครับ ต่อไปการตั้งค่านะ เราจะตั้งค่าตอนที่เรากดปุ่มอัดตะกี้ก็ได้นะ หรือการตั้งค่านะ เรากดค้างตรงนี้ก็ได้นะครับ เห็นไหมฮะ ความละเอียดนะครับ ถ้าความละเอียดมากไฟล์วิดีโอนั้นก็จะกินพื้นที่นะครับ นี่นะครับ 1280 x 720นี่นะครับ ที่เขานิยมกันนะฮะ แล้วความคุณภาพวิดีโอนี่นะครับ ก็ 16 ก็ได้นะ แนวตั้งแนวนอนนะครับ ก็ให้เป็นอัตโนมัตินะครับ แหล่งที่มาของเสียง ผมก็บอกว่ามาจากโฟนและมาจากระบบนะ ทั้งคู่เลยนะฮะให้เขาเปลี่ยนกันเองนะครับ อัตรา frame rate นะฮะอันนี้ผมตั้งไว้ 30 นะครับ ถ้าใครไม่รู้ค่าตรงนี้นะครับ ก็ตั้งตามผมก็ได้นะครับ อันนี้ก็คือหยุดบันทึกเมื่อล็อกหน้าจอนะครับ ก็คือสมมุติว่าหน้าจอมืดแล้วก็ล็อกนะฮะก็หยุดบันทึกเลยนะ เราเปิดไว้นะ อันนี้นะครับแสดงท่าทางสัมผัสของการแตะนะฮะการแตะเขาจะมีจุดขาวๆนะครับ พอเราแตะหน้าจอนะเขาจะมีจุดขาวๆเราชอบไหม ถ้าไม่ชอบเราก็ปิดก็ได้นะครับ สไลด์ลงมานะครับ แล้วก็กดทีเดียวนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราจะอัดเราก็กดปุ่มนี้เลยนะครับ ตอนนี้เขาอัดแล้วนะครับปุ่มนี้ก็จะจางก็ไม่เป็นไรนะครับ เป็นปกตินะครับ ตอนนี้เราอัดอยู่เราจะปิดนะครับ เราแตะไปนะครับ ให้ปุ่มชัดแล้วก็กดปุ่มนี้นะครับ แบบนี้แสดงว่าปิดแล้วนะครับ เราจะเข้าไปดูตรงนี้ก็ได้ หรือเข้าไปดูตรงนี้ก็ได้ ตั้งค่าเราตั้งตรงนี้นะครับ เราจะตั้งจากตรงนี้หรือว่าเรากดค้างอย่างที่บอกนะครับ แบบนี้ก็เหมือนกันนะครับ กับปุ่มนี้นะครับ เหมือนกันเลย คลิปนี้เป็นการบันทึกวิดีโอหน้าจอของมือถือ Redmi นะฮะหรือว่า Xiaomi นะครับสองยี่ห้อนี้เขาเป็นเครือเดียวกันนะครับใครสนใจมือถือ 2 ยี่ห้อนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะติดร้านของเขาเองไว้เลยนะครับ หน้าจอนี้นะฮะที่ร้าน Shopee นะครับ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ ฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับ